สมาชิก Grab มือใหม่ ถ้าเกิดว่าเปิดรับงานแล้วนะ แล้วมันขึ้นแบบนี้ว่าคุณถูกระงับงานแบบนี้นะครับ ผมมีวิธีแก้ครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ว่าถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ครับในระบบแอปรับงานนะ มันจะมีวิธีแก้อย่างไรบ้าง เพื่อไม่เป็นการรอช้าครับเผื่อเพื่อนๆทุกคนนะรออยู่ว่ามีวิธีการแก้อย่างไรบ้าง ไปชมเลยครับผม โดยหลังจากที่เราเข้ามาหน้าแอปใช่ไหมครับ เราจะเห็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ เมื่อเราเปิดรับงานหรือว่า ตอนที่ว่าเราถ่ายรูปสแกนหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กำลังจะเปิดงาน แล้วมันขึ้นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจไปครับ มันแค่เขียนว่าคุณถูกระงับงาน มันแค่แบบเป็นการขู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามผมครับ ได้แน่นอน หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้กันใช่ไหมครับ เราก็กดด้านล่างเห็นไหมที่เขียนว่าดูเพิ่มเติม กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นครับจะกดเข้ามาหน้าถัดไป แล้วเพื่อนๆดูด้านล่างเห็นไหมเพื่อนๆลองชำเลืองดูด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าส่งข้อมูลแล้วกดเข้าไปครับ โดยหน้าหน้านี้นะครับ มันจะให้เราติ๊กนะครับว่าเราแบบมีอะไรอย่างไรบ้างติ๊กไปเลย แล้วก็ติ๊กตามความจริงนะ ติ๊ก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 ไป หลังจากที่เราติ๊กหมดครับเราก็จะเห็นภาพด้านล่าง เป็นรูปเหมือนกับเป็นคนนะครับใส่แมส โดยที่ส่วนส่วนนี้นะครับ มันจะให้เราใส่แมสแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกับเป็นการเช็คสุขภาพประจำวันอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วเรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ เพื่อนๆก็แบบถ่ายรูปแบบให้ด้านหลังเป็นกำแพงหรือเป็น background เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่แมสหรือไม่ก็คือใส่ผ้าบัฟปิดจมูกอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ดูว่าเหมือนกับว่าเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อะไรพวกนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็กดถ่ายครับ เมื่อกดถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตกลง หลังจากที่เรากดตกลงครับ เราจะเด้งเข้ามาหน้านี้ ปึ้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดส่งข้อมูลเลยครับ หลังจากที่เรากดส่งข้อมูลแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจครับว่าไม่มีอะไรให้กดแล้ว เพื่อนๆกดย้อนกลับเลยครับ เมื่อกดย้อนกลับมาถึงอีกหน้านึงนี้ครับ ผมให้เพื่อนๆกดกากบาทมุมขวาบนครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นอยู่หน้านี้กลับมาหน้าเดิมใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดรับงานหน้านี้ได้เลยครับผม อันเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการถูกระงับงานขั้นเบื้องต้น หรือแบบเป็นการส่งข้อมูลสุขภาพประจำวันครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับจะต้องทำแบบนี้นะ ทุกๆวันวันละครั้ง ตอนที่เปิดงานเป็นครั้งแรกของวันนะครับ นี่ถือว่าสำคัญนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ส่งก็อาจจะถูกระงับงานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันขู่ว่าอาจจะโดนระงับงานได้ครับ และที่สำคัญอีกอย่างครับที่ตอนนี้นะครับมันมีมีขึ้นมา ก็คือเกี่ยวกับการเรียนรู้ประจำวันตอบคำถามประมาณ สี่ ข้อ ห้า ข้ออะไรพวกนี้ครับประจำวัน เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะมาสอนว่าวิธีการเรียนถามตอบอะไรอย่างไรประมาณไหน โดยผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ คือมันมีกลุ่มในละแวกผมนะครับ มันมีคนที่ว่าไม่ตอบคำถามประจำวันครับ ถูกระงับงาน อันนี้ผม confirm ครับถูกระงับงาน แต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่า นี่ก็ถือว่าสำคัญครับ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Super Boat ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย